สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟู แฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไป ร้านข้างนอกกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เราปลูกอันนี้ต้นซัก
บรรยากาศที่เราไปนะคะ มันจะเป็นทุ่งนาเลยค่ะ แต่จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ กลางทุ่งนาค่ะ สวยมากเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ เราจะเลือกนั่งที่ ติดน้ำนะคะ จะสวยมากเลยค่ะ
เลี้ยง
ไปเลี้ยงยามใด เจ้าสิไปเลี้ยงยามใดวะ สิออกจากงานน่ะ นึกว่าไปอยู่ผู้เดียว ขี้คร้านเนาะลุงนะ
เรียกตอนจะถ่ายรูปแล้วจะพาไปหมองใกล้ๆ จะเสียค่าเขาแล้วค่าละ40 บาท
แต่ค่าเข้านั่นก็บ่ได้ยากดอก เพราะว่า
ค่าเขาเราไปซื้อกาแฟ
ไปซื้อกาแฟ เอาคูปองไปซื้อกาแฟ คือว่า คนที่ไปน่ะคือ
เราก็จะสั่งอาหารเป็นอาหารจานเดียวอะค่ะ คนละอย่าง ที่นี่ก็ไม่แพงมากค่ะ ก็มาหลายครั้งแล้ว จะเป็นอาหารชุดเป็นชุดเป็นชุด แล้วก็เป็นอาหารจานเดียว หรือเราก็สั่ง ได้ก็ไม่แพงอะค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ชมบรรยากาศรอบๆค่ะ
ไปกินยังไงวางแผนนะ โอ้ โห
บรรยากาศที่นี่เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนมานั่งเล่น ชิลๆอะค่ะ เพราะ บรรยากาศอยู่ในสวนเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูรอบๆ
โอ้ยบ่ จักก็ยามใด
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปของช่องหัวฟู แฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหัวฟู แฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ